สวัสดีค่ะ วันนี้พรพาทุกคนมารู้จักกับอโศกสปันหรือว่า อโศกพวงกันนะคะ อโศกสปันเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ไม่ผลัดใบ เรือนยอดทรงกลม ทึบใบดกกิ่งห้อยย้อย กิ่งอ่อนมีขน เปลือกมีสีน้ำตาลอมเทา ลักษณะ ของดอก ออกดอกเป็นช่อแบบกระจุก แน่นที่ปลายกิ่ง ดอกสีแดง ช่อดอกห้อยคว่ำลง ดอกย่อยจำนวนมาก โคนกลีบดอกย่อยเชื่อมติดกันเป็นหลอดกว้างประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ยาวประมาณ สามถึง สี่ เซนติเมตร ดอกบานเต็มที่กว้างประมาณ แปด เซนติเมตร ดอกใหญ่มากนะคะ ลองดู ลักษณะผล ผลเป็นฝักแห้งแก่แล้วแตกกว้างประมาณ ห้า เซน ยาวประมาณ ยี่สิบหก เซน ใช้เป็น ไม้ประดับ คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยนิยมเอาอโศก ไม่ว่าจะเป็นอโศกสปัน อโศกพวง อโศกแฝด อโศกอินเดีย คือชื่อ เพราะชื่อ คนไทยเราจะถือเรื่องโชคลาง เรื่องชื่อที่ไม่เป็นมงคล อ่า อย่าง ดอกอะไรที่ก็บอกว่ามัน มันหมายถึงความเศร้าอ่ะ พอพระเทพเอาไปเปลี่ยนเห็นไหม ชื่อซะเพราะหรูหรา เดี๋ยวนี้แพงเอามาปลูกกันตามบ้านเรือนเยอะแยะมากมาย หรือเนี่ย อโศกสปันเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็เริ่มคนมี มีความคิดความอ่านมากขึ้นนะ พรว่าก็ไม่ค่อยเชื่อ อ่า สิ่งโบราณมากสักเท่าไหร่ เพราะหนึ่งละเขาสวยให้ร่มเงา ทรงพุ่มก็สวยอ่ะ เลี้ยงง่าย โตไว ดีกว่าเราไปปลูกอย่างอื่นนะ ไม่รู้ในความคิดของพรพรว่าไม่เกี่ยวอ่ะ ชื่อก็คือชื่อเนาะ แต่จริงๆอ่ะ ชื่อเดิมของต้นโศก หรือว่าอโศกแปลว่าความไม่โศกเศร้า เป็นสัญลักษณ์ของความรัก ที่ไม่โศกเศร้า แต่ถึงอย่างไรคนไทยก็ยังเชื่อเหมือนเดิมนั่นแหละ อย่างอ่าอย่างลั่นทมเนี่ยเหมือนที่พรบอก พอเปลี่ยนมาเป็นลีลาวดี ราคาก็พุ่งกระฉูดเชียว ตอนเป็นลั่นทมให้เปล่าๆยังไม่มีใครเอา ไม่มีใครเอามาปลูก เพราะถือว่า มันไม่ดีไง ชื่อมัน เศร้าอ่ะ ลั่นทม เขานิยมปลูกไว้ตาม อ่า ป่าช้าตามหลุม ฝังศพของของคนอิสลามเขา แต่เดี๋ยวนี้โอ้โห ปลูกกันตรึม ราคาก็แพง อย่างอโศกเมื่อก่อนเราจะเห็นเฉพาะในวัดเนาะในวัดในโรงเรียนตามสถานที่ราชการ เดี๋ยวนี้โอ้โหมีทุกที่ค่ะ ไปตรงไหนก็มี เพราะดูดอกสิ ดอกใหญ่มาก สีสดสวย และดอกเขาแบบเต็มต้นเลยดูสิ ยิ่งถ้ามองกลางคืนจะยิ่งสวยไปอีกแบบเราติดไฟแล้วมันจะงาม ผุดผ่องเป็นยองใหญ่เลยแหละ ใบนี้จะแน่นมาก แสงแทบจะส่องลงมาไม่ถึงข้างล่าง ใช้เป็นที่นั่งเป็นร่มเงาผูกโปงผูกเปลไปวางม้าหินอ่อน นั่งอ่านหนังสือโอ้ยฟิล จะไปเชื่ออะไรกับสิ่งที่เอ่อไร้สาระนะพรว่าเราเชื่อได้แต่เราก็ต้องมี มีความคิดอะว่ามันมันเหมาะหรือเปล่ามันใช่ไหม ไม่ใช่เขาบอกอะไรก็เออดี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 เอาเชื่อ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 โดยไม่มีไม่มีหลักฐาน เชื่อโดยขาดจิตสำนึกอะว่าไอ้ที่เขาบอกอะมันจริงเท็จแค่ไหนไม่ใช่เขาบอกว่าเนี่ยดอกไม้สีขาวเห็นอยู่ว่ามันสีแดงก็ยังไปเชื่ออีกแปลกเนาะสปันโศกสปันเนี่ยมันต่างจากโศกตัวอื่นคือยอดเขาว่ายอดอ่อนๆจะเป็นสีแดง จุดที่สังเกตง่ายสุด เพราะว่าโศกนี่มันมันมีหลายสายพันธุ์เนาะถ้าเป็นสายพันธุ์เนี้ยยอดอ่อนจะเป็นสีแดงต่างจากสายพันธุ์อื่นๆ ส่วนดอกก็กินได้นะคะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งอ่ะเอาดอกเข้ามากินได้นำมาทำเป็นอาหารเช่นแกงส้มเอามาปลาเอามายำเอามาทำเอามากินกับน้ำพริกเอามากินกับก้อยได้หมดคือมันเป็นผักชนิดหนึ่งเราอย่าคิดว่ามันแค่ดอกไม้เนาะดอกไม้มันกินได้หลากหลายอย่างเท่าเท่าที่พรรู้ไม่ว่าดาวเรืองอ่าไม่ว่าจะเป็นดอกคูณดอกอะไรอีกเยอะเยอะดอกไม้ที่กินได้อะคิดดูทั้งสวยทั้งกินได้เออเอาอะไรอีกชอบคนชอบตรงสีสันก็จัดจ้านดีอะดูสีสิแล้วคือดอกมันเยอะสำคัญคือให้ดอกทั้งปีอะแล้วมันมันไม้ไม่ผลัดใบเพราะฉะนั้นใบจะร่วงน้อยมากเพราะถ้าเกิดใบร่วงเยอะก็ไม่ไหวเนาะกวาดกันเหนื่อย อย่างฉำฉาเนี่ย โอ้โห หลังบ้านพอนี่กวาดกันเหนื่อย ไอเนี้ย ถ้าเราปลูกแบบติดติดกัน ต้องการแบบเป็นที่ร่ม ถ้าเราจัดเป็นมุมสวน เป็นสวนหย่อม ควรจะใช้ปลูกอโศกสปัน พรว่าน่าจะเหมาะสุด เพราะให้ร่มเงาได้ดี ยิ่งการกลางวันนะต้นไม้ก็จะให้ออกซิเจนเนาะ กลางคืนเราก็อย่าไปนั่งสิใช่ไหม กลางคืนมันจะคายก๊าซคาร์บอนออกมา เราควรจะไปนั่งกลางวัน กลางคืนแค่เดินไปฉุยฉายอะไรได้ แต่อย่าไปนั่งดูดก๊าซคาร์บอนเข้าไปทำลายสุขภาพ ถ้าเป็นกลางวันก็จะได้ออกซิเจนจากต้นไม้ได้อากาศบริสุทธิ์ ที่สำคัญสุดนะที่พรชอบคือราคาเขาไม่แพงจนเกินไปเนาะ ราคาจะขึ้นอยู่กับไซส์ของต้นไม้ว่าเป็นไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ก็จะแพงหน่อย ไซส์เล็กก็จะถูกหน่อย ในตระกูลของอโศกเนี่ยจะมีอยู่เยอะมาก เมื่อตอนสักเดือนที่แล้วเนาะพรเคยลงเรื่องอโศกน้ำไป อโศกน้ำเนี่ยดอกก็จะออกเหลืองเหลืองอมส้ม เขาจะขึ้นอยู่ตามชายน้ำ มันต่างจากอโศกสปัน อโศกสปันนี้จะขึ้นได้ทั่วไป แต่อโศกเหลืองหรืออโศกน้ำนั่นน่ะจะอยู่ตามชายน้ำ สีก็จะเหลืองๆ ดอกก็จะคล้าย ถ้าดูผิวเผินคล้ายดอกเข็ม คล้ายมากๆเลยแหละ ดูผิวเผินจะคิดว่าเป็นดอกเข็ม ต้องไปดูใกล้ๆ ช่อดอกจะต่างกัน แต่ถ้ามองไกลๆเหมือน เหมือน เหมือนถึงเหมือนมากเลย ตอนแรกที่พรเห็นเนาะ ครั้งแรกพรคิดว่าเป็น เป็นดอกเข็ม เอ๊ะ เข็มอะไรทำไมต้นมันใหญ่ใหญ่ มันเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นะ ไม่ใช่ขนาดเล็ก อย่างเข็มมันเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก มันคนละตระกูลกัน ใบก็ต่างกัน เพียงแต่ว่า <coughs> ถ้าเราเห็นเฉพาะตัวดอก เราก็คิดว่าเออ นี่น่าจะเป็นเข็ม คือดอกไม้ต้นไม้ในบ้านเรามันมีหลากหลายสายพันธุ์มากๆ แล้วบางสายพันธุ์ก็คือมา มาจากรูทเดียวกัน หมายถึง มาจากตระกูลเดียวกัน แต่เอามาแยก มาย่อย มาซอย อย่าง อย่างในตระกูลโศกเนี่ย ก็มีโศกน้ำ โศกสปัน โศกแสด โศกพวก โอ้ย สารพัดสารเพเยอะแยะมากมาย นี่ขนาดในตระกูลเดียวนะ ถ้าหลายตระกูลนี้หนักกว่านี้อีก เยอะมาก ในวงหนึ่งหนึ่งของพันไม้เนี่ย แยกย่อยออกมาได้เยอะ แต่ถ้าเราชอบเนาะ เราก็ศึกษาเอาได้เนาะ บ๊ายบายนะคะ